คุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณตาผมขอถามคุณตาหน่อย
ว่ามา
ตอนตาสมัยหนุ่มๆเนาะอาจจะมีความโลภเรื่องต่างๆนานาเนาะและปัจจุบันนะครับผมตาเลิกได้ยัง
ตอนนั้นตาก็ไม่เคยโลภ
ครับผม
เพราะตอนนั้นมันยากจน
อืม
ตาก็สู้ทำแต่งานน่ะนะ
ครับ
แต่นี่ถามว่าทำมาตั้งนานทำไมไม่ร่ำรวย
ครับผม
ชีวิตที่ไม่มีใครสอนน่ะ
อืม
มันเหมือนงมเข็มในแม่น้ำอ่ะ
ครับ
ฝ่ายจะเจอ
ครับ
ตาก็เพิ่งจะมาเจอตอนอายุเยอะแล้วอ่ะ
อืม
สงสัยยังไงอ่ะ ไอ้โชคชะตาเขาขีดมาอย่างนี้ทุกคนอย่าไปฝืน
อย่าไปฝืน
เขาขีดมาเอง
ครับ
เราเคยรวยล้นฟ้าวันที่ตกกระป๋องก็มี
อืม
ไอ้คนจากจนจนเขารวยก็มี
ครับ ครับผม
อย่าไปหวังเลยหวยเหย
อืม
ซื้อก็ซื้อน้อยๆที่ละใบเกินดวงเรามีเพราะเรามองไม่เห็น
ครับ
ไอ้เราไม่เคยทำบุญมันไม่ถูกหวยหรอก
อืมตาพูดตรง
เอาก็คนที่ถูกหวยนี่เหมือนเอาเงินฝากธนาคาร
ครับ
เขาฝากเยอะๆก็ไม่เบิกได้สิ
ครับผม
แต่นี่เราไม่ค่อยฝาก
อืม
ก็เบิกไม่ได้ แต่เราก็ต้องสู้ไปอ่ะเราอย่าท้อ
ตอนนี้พอใจยังครับตา
ก็ตอนนี้ตาก็พอใจแล้วลูกเต้าตาก็มีงานมีการทำทุกคนแล้ว
ครับ
มีอาชีพทุกคน
ขอบคุณครับ